ตัวอีกทีก็คือพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วนะคะ เพลงต่อไปเป็นเพลงที่ วีรู้สึกว่ามันเป็นเพลงแทนความรู้สึกของวี ในวันนี้และ ในปีนี้มากๆสำหรับทุกๆคอนเสิร์ตที่วีได้มีโอกาสไปเล่น วันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่ออกกันมาเร็วทั้งๆที่คุณจะมาดึกๆก็ได้ แต่วันนี้คุณออกมาหาวีขอบคุณมากๆเลยค่ะ คิดว่านี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสเล่นเพลงนี้ ตอนพระอาทิตย์ตก ขอเล่าถึงเพลงนี้นิดนึงแล้วกัน เพลงนี้เป็นเพลงที่วีรู้สึกว่าวีเห็นสีของเพลงเป็นสีพระอาทิตย์ตก มันเลยช่างประจวบเหมาะจริงๆเลย Happy New Year ล่วงหน้านะคะทุกคน รักเหมือนกันค่ะ ถ้าวันนี้นะคะ ทุกคนได้ยินเสียงวีขึ้นจมูกไม่ต้องแปลกใจนะคะวีป่วยนิดหน่อยขออภัยด้วยจริงๆค่ะ แต่วีจะทำเต็มที่ที่สุดสำหรับเพลงต่อไปเพราะวีรู้สึกเป็นเพลงที่วีภูมิใจ แล้วก็ อยากมอบเพลงนี้ให้กับทุกคน คือพูดเลยนะใครโบกไม้โบกมืออะไรมาส่งหัวใจอะไรเงี้ยวีเห็นหมด เพลงต่อไปนะคะ ชื่อเพลงว่า ตั้งแต่มีเธอ ฉันมีความสุขค่ะ ขอเสียงคนมีความสุขหน่อยค่ะ ที่ผ่านมา ฉันพบแต่รักที่ทำให้เสียใจ เจอแต่คนใจร้าย ที่ไม่รู้จักคำว่าให้ แค่ล่าสุดคนที่แล้ว เขาทำมันฉันไม่มีรู้ตัว ทำให้คนทุกคนที่เจอคิดว่าเขาไม่มีแฟนหรือไง จนวันที่ฉันเจอเธอฉันยังไม่ค่อยแน่ใจแต่ว่าวันนี้ฉันจะลองเริ่ม ก็เพราะ เธอเข้ามาทำให้อะไรอะไรอะไรมันช่างดีกว่า และเพราะ เธอ ฉันไม่ต้องการอะไรอะไรอะไรไปมากกว่า ตั้งแต่มีเธอฉันมีความสุข